คันนี้เทอร์โบเดิมพังนะครับ พังเพราะอะไรพังเพราะกรองอากาศเดี๋ยวไปดูคลิปตอนพังกัน โอ้โห ลูกค้าบอกโบขาดเย็ดเป็ดไม่ขาดได้ไงโอ้โห
ไม่เคยเปลี่ยนเลย
<laughs> ยังสุด
ตั้งแต่ออกรถมาเลยใช่ไหมอันเนี้ย
ใช่
โอ้โห
เคยเป่า ปะ
ไม่
โอ้โหดูดิเนี่ย
โอ้โห ไอ้เจ๋ง แล้วก็ยังไปยืนให้โดนฝุ่นนะ
โอ้โห
ลองเคาะพื้นที่พื้นเบาๆดิเคาะที่พื้นเบาๆโอ้โหแค่เทก็หล่นแล้วอ่ะ โอ้โห
จัดไป เอา
อยู่ๆก็อยากซิ่งเนี่ย
ดูดิ
พรุ่งนี้เร็วสุด กี่โมง
เสร็จอยู่แล้วบ่ายๆก็เสร็จแล้วมั้ง
เดี๋ยวจัดให้แต่เช้า
โอ้โหไม่เคยเป่าเลย
สุดจัดของแท้เนี่ยครับคนใช้รถก็คือเนี่ยเขาเรียกคนใช้รถ
ใช่หัวใจรถ
ใช้รถจริง
ดู ดิ
ใช่จริง
เอาโบเดิมหรือเอาโบแต่งพี่ เดี๋ยวน้ำมันต้องเปลี่ยนน้ำมันเครื่องด้วย
เอายังไงดี
แต่งเลย
จัดไป
นี่นะฮะก็ยังไงก็เป่ากรองอากาศกันด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นกรองเดิมหรือกรองแต่งก็แล้วแต่คราวนี้มาถึงวิธีการเปลี่ยนเทอร์โบแล้วกันนะว่าเราควรจะเปลี่ยนเทอร์โบแบบไหนดีเดี๋ยวพาไปเลือกกัน นี่ครับเทอร์โบ 1.9 มีหลายตัวครับเริ่มต้นตั้งแต่ 3,900 ขยับขึ้นมา มีหลายรุ่น ดูดิ 1.9 เท่านั้นเลยหรือจะเป็นตัวหมื่นกว่าบาทฝั่งนี้ก็มีเยอะครับตอบยากอย่างขนาด F55 นี่ยังมีปาก 48 ปาก 50 ฝาหน้า GReddy ฝาหน้าธรรมดา ตัวถูกเลยของเฟกอะไรพวกนี้มีหมดฮะส่วนวิธีการเลือกเทอร์โบให้เหมาะสมกับรถนะฮะต้องถามช่างที่ติดตั้งที่จูนให้คุณไม่งั้นติดตั้งไปแล้วไปจูนไม่จบก็ต้องมาเปลี่ยนอีกหลายๆรอบหลังจากเปลี่ยนเทอร์โบเสร็จต้องไล่น้ำมันที่ค้างอยู่ในท่ออินเตอร์นี้ก่อนนะครับ ถ้ามีน้ำมันอยู่ในนี้แนะนำให้ ถอดจุกนี้ไล่ แล้วก็ถ้าให้ดีก็ต้องดูว่ามาถึงนี่หรือเปล่าถ้าถึงนี่ก็แนะนำให้ถอดหัวฉีดหรือถอดหัวเผาเพื่อไล่น้ำมันออกจากเครื่องก่อนไม่งั้นสตาร์ทไปถ้าน้ำมันค้างเยอะก้านอาจจะคดหรือเครื่อง overrun ได้ แต่คันนี้ถือว่าโชคดีครับ ไม่มีในอินเตอร์เลยเพราะว่าขาดหลังก็จะเป็นแบบนี้ นี่ครับขาดใบหลังก็จะออกท่อแบบนี้ ถ้าไม่มีหม้อพักก็รอดไปถ้ามีหม้อพักก็ยาวเลยครับงานยาว